ชินวัตรจากอาจารย์แก้วสรรอติโพธิค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพทุกท่าน ผมได้รับมอบหมาย ให้มานำเสนอข้อมูลและแง่คิดว่า มันเรื่องอะไรกันนักกันหนาจะหยุดงานกันทั้งประเทศ กูทำเหี้ยอะไรนักเหรอ พี่น้องครับ ตู่จตุพรบอกว่า มีแค่นี้น่ะเหรอ มันเอามาเป็นล้านยังได้มันว่าอย่างนั้น หาเข้าใจไหม ที่นี่ คือประชาชน ไม่มีใครรับเงิน ไม่มีใครเป็นควายของใครทั้งนั้น มาด้วยใจสมัคร มาด้วยใจสมัคร แล้วนี่แค่ส่วนหนึ่ง พี่น้องครับ ผมผ่าน 14 ตุลาผ่านพฤษภาธมิฬมาแล้ว ปรากฏการณ์อย่างนี้ ที่เดินออกมาจากบ้าน ด้วยใจสมัครมุ่งมั่น ตรงนี้เขาเรียกว่าการบันดาลโทสะของประชาชน ถ้าพี่น้องยังไม่เข้าใจ ที่ออกมาเนี่ย ขอโทษผมคนตลาดผมพูดง่ายๆ ที่ออกมาเนี่ยเพราะในใจเรานึกอย่างนี้ว่าไอ้เหี้ยเอ้ย ใช่ไม่ใช่ ใช่ไม่ใช่ เท่านั้นแหละครับ ยังมีอีกครึ่งกรุงเทพ ยังมีอีกครึ่งกรุงเทพที่พร้อมจะออกมา แล้วขอโทษขอหยาบอีกนิดนึง ผมพูดธรรมดาเพื่อสื่อสารเพื่อให้พี่น้องเข้าใจ บอกไปยังผู้มีอำนาจ อย่าบังอาจ ใช้กำลัง อย่าให้เลือดเนื้อของพี่น้องต้องตกแผ่นดิน อย่าไปอันขาด ถ้าถึงจุดนั้นเราจะไม่ร้องไอ้เชี่ย เราจะร้องเจ็ดแม่มึงนั่นแหละครับ นั่นแหละ เมื่อนั้น กระแสจะหลั่งออกจากทุกแห่งในกรุงเทพ ทุกจังหวัด เมื่อนั้นพวกคุณจะไม่มีแผ่นดินจะอยู่ ยืนยันขอยืนยัน พี่น้องครับ คำว่าอารยะขัดขืน ความเข้าใจมันคืออะไร ส่วนแรกต้องเริ่มจากพวกเราต้องเข้าใจตัวเราเองก่อน ว่าเราไม่ใช่เป็นแค่ราษฎรเสียภาษีเกณฑ์ทหาร เราคือประชาชน ประชาชนคือดวงอาทิตย์คือดาวฤกษ์ ที่ส่องแสงไปยังผู้ปกครอง เอาแสงของพวกเราไปใช้ออกสั่งการเป็นอำนาจต่างๆเราไม่ได้ให้สัมปทาน เราไม่ได้อยู่แค่ในหีบเลือกตั้ง เราคือประชาชน เมื่อใด ที่เขาทรยศกับเรา ทำลายรัฐธรรมนูญเรา เอาอำนาจของเราไปใช้เพื่อประโยชน์ส่วนตัวส่วนตระกูล เมื่อนั้น เราไม่มีหน้าที่ที่จะต้องผูกพันยอมรับมันอีกต่อไปนี่คือการแข็งข้อกับมึงเข้าใจไหม นี่คือการแข็งข้อ นี่คือการแข็งข้อ ไม่ใช่การขัดขืน ไม่ใช่การขัดขืน ไม่ใช่ถูกข่มขืนแล้วดิ้นสู้ นี่คือการแข็งข้อที่จะขอบอกว่า คนอย่างทักษิณ เราไม่ไล่ออกไปเพราะเขาอยู่ข้างนอกอยู่แล้ว เขาจะต้องติดคุกทักษิณ ทักษิณ ยิ่งลักษณ์ ยิ่งลักษณ์ เราให้ทั้งอำนาจและความรับผิดชอบแก่คุณเพื่อดูแลบ้านดูแลเมือง คุณยังคงความรับผิดชอบอยู่ เราคุณเสือกเอาอำนาจไปให้พี่ชายทำไมบัดซบทั้งนั้น ทำไมไม่ดูแล ทำไมไม่ดูแลบ้านดูแลเมือง ยอมให้เขาสั่งข้ามหัว ยอมให้เขาสั่งให้ร้องไห้ พี่น้อง เบาเบา เราอารยะขัดขืน พี่น้องครับ คนคนแรก ที่จะต้อง กลับมาสู่ ความซื่อสัตย์ต่อประชาชนคือยิ่งลักษณ์ชินวัตร เอาอำนาจของพวกเราที่ให้คุณคืนมาคุณเอาไปให้ใครไม่ได้ คุณต้องกลับมาเป็นนายกเต็มตัวดูแลบ้านเมืองเต็มตัวหยุดไปนอกถ้าทำไม่เป็นคิดไม่ออกลาออกไป เท่านั้น เราคือประชาชน พี่น้องสสเพื่อไทยทั้งหลาย พวกเราเลือกคุณให้เป็นผู้แทนราษฎร ทั้งความรับผิดชอบและอำนาจอยู่ที่คุณ คุณเป็นคนอีกกลุ่มหนึ่ง ที่เอาอำนาจไปให้ทักษิณจนตัวเองกลายเป็นควายที่อยู่ในคอกพรรคเพื่อไทยออกมา ออกมา นี่ครับพี่น้อง นี่คือการทรยศ นี่คือการทรยศ ไม่ทำหน้าที่ ไม่ดูแลบ้านเมือง เรายังเอาอำนาจของเรา ไปล้างผิดคนชั่วคนโกงมันยอมได้ยังไงหยุดงานก็หยุดงานหยุดมันทั้งประเทศนี่เราวะ เราจะให้เขาข่มขืนซ้ำซากอย่างนี้อยู่ได้ยังไงพี่น้อง มันไม่เห็นหัวเรา มันข้ามหัวเรามานานแล้ว ยืนมันขึ้นมานี่คือจุดกำเนิดเริ่มต้นของประชาธิปไตยที่แท้จริงยืนขึ้นมาพี่น้องยืนขึ้นมา เอาละครับ ยืนขึ้นมาแล้ว เป็นประชาชนแล้ว ต่อไปนี้จะอารยะขัดขืนมันทำยังไง ผมขอเชิญ ฝาแฝดผมอีกคนหนึ่ง อาจารย์ขวัญสวงก็เคยเป็นสวกทม ทีแรกจะเก็บไว้ไม่ให้อยู่ไม่ออกมามีอะไรเกิดขึ้นจะได้ดูแลบ้านช่องไว้ แต่คราวนี้ เอามันทั้งบ้านเนี่ยเราออกมาสู้กับมันเชิญอาจารย์ขวัญ
สวัสดีครับพี่น้อง
ขึ้น
ผมไม่ค่อยดุเท่าอาจารย์แก้ว แต่ผมมีความคิดอยากจะสื่อผ่านภาพนะครับ
ดูในจอฮะดูในจอ
ดูในจอเป็นหลักคงมีความไม่สุภาพหลายอย่างแต่ไม่ให้อภัยครับเพราะคนพวกนี้ต้องพูดแสบๆตอนแรก ไอ้ตัวแสบ เริ่มด้วยตัวนี้
นี่คือตัวแสบ
เอาภาพให้มันเหี้ยมกันนิดหน่อย ไอ้เหลี่ยมครับไอ้เหลี่ยม
นี่คือไอ้เหลี่ยม
ถามว่าไอ้เหลี่ยมไหน
ใครคือไอ้เหลี่ยมพี่น้องรู้ไหม
ใครคือไอ้เหลี่ยม
ใครคือไอ้เหลี่ยม
พี่อีแหลงไง นะครับ แล้วอีแหลที่ไหนอ่ะ
ใครอีแหลที่ไหน
อีแหลที่ไหน นี่ครับ
พี่น้องค่ะ พี่น้อง
เขาทำอะไรเขาทำอะไร
พี่น้องเวทนาเธอค่ะรู้จักให้อภัยเธอค่ะ
เขาทำอะไร
รู้จักให้อภัย
เขาทำอะไรครับ
ที่จริง
เขาเป็นนายกนะครับแต่ที่จริง
คือหุ่นเชิด
ปุ่นเชิดพี่มันชักอยู่ข้างบน นะครับ
ต่อไป
ไปครับ ถามง่ายๆว่าพวกมันทำอะไรนะ ไปครับ
ทักษิณ คิดตั้งแต่ปี 42 มองเห็นประเทศชาติ เป็นถิ่นฐานเป็นทรัพยากรมีมูลค่ามากมาย ที่สามารถทำเป็นทรัพย์สินได้ มองประชาชน เป็นผู้ซื้อ ต้องการสินค้า เขาก็เข้าสู่อำนาจ
ถามว่าเข้ายังไง อย่าพึ่งครับย้อนไปฮะ
นี่แหละครับ เมื่อไหร่ได้อำนาจสูงสุด เขาจะสามารถใช้อำนาจที่เรามอบให้ กินทั้งประเทศนี่คือเป้าหมายของเขา
นี่ครับประเทศเรามี ระบบบริหารคลุมตรงยอดในสุดๆนะครับ ถ้าได้กินนี่ไปทั่วเปลี่ยนครับ นะครับ เขาใช้ระบบพรรคพวกตามนอนนะครับ เขาเอาอุปถัมภ์อำนาจนิยมมาตามตั้ง เขาเอาเงินทองอมิตรสีจ้างเข้ามาสุม เขาเอาความเกลียดชังเข้าไปใส่ ทั้งนอนทั้งตั้งเงินทองและความเกลียด
ทั้งนี้ทั้งนั้น เพื่อจะเอาคะแนน ในหีบเลือกตั้ง แล้วก็ทึกทักว่าได้สัมปทานปกครองประเทศ พวกคุณทั้งหลายเลือกเสร็จก็กลับไปนอนเป็นราษฎรคอยรถคันแรก แค่นั้นเองเขาเห็นเราเป็นขอทาน เห็นเราเป็นแค่คนอาศัยประเทศยอมไหมครับ นี่คือปัญหา
เขามาทั้งทีม
นี่ครับเราสู้กับใครครับ เราไม่สู้กับแหลหรือเหลี่ยมนะครับ มันเป็นทั้งระบอบทักษิณ มีตั้งแต่ยอด มีทั้งชินวัตร นะครับนั่นยายดอ นะฮะนั่นยายแหล
ไออ
นั่นไอ้โอ๊ก แล้วก็ขี้ข้าทั้งหลายคนพวกนี้คือนักเกาะกิน
ทหาร
คือนักเกาะกินทั้งนั้น ต่อฮะ
ขอดูภาพของจริงครับนี่ครับ
หน้ามันทั้งนั้นคือพวกนี้
ทั้งชุด
พวกนี้ครับ นี่คือ ข้างหน้าผมบอกว่าฝูงเหี้ย
พอได้อำนาจแล้วไง เนี่ยครับไม่อยากบรรยายฮะเราเจออยู่กันมาร่วม10 ปีเรื่องราวเกิดเยอะแยะไปหมด
เขาบอกว่า ให้อภัย ให้ประเทศชาติเดินหน้าสืบไป คำตอบก็คือพวกมึงอะไรออกไปกูจะได้เดินหน้า นี่ครับ สิ่งที่มันทำกับเรา
ทำเหี้ยสารพัดเลยครับ
เฮี้ยแล้วเฮี้ยอีกเฮี้ยไม่หยุดเฮี้ยไม่ยั้ง ไม่รู้กี่เรื่องแล้ว พอกันที
อันหนึ่งซึ่งผมเจ็บใจมากนะครับภาพนี้ค่อยๆพินิจนะครับ หลวงพ่อในสุเหร่างานสนุกสนานคุณลุงนอนหลับแต่งงานเพื่อนฝูงเฮฮาคู่รักอยู่ด้วยกัน เราเคยมีความสุข เป็น10เป็นร้อยปี นะครับแล้ว10 กว่าปีไม่ได้โดนอะไรเข้าไปกลายเป็นอย่างนี้เปลี่ยนครับ
เขาเอาความโลภ ความหลง ความเกลียด มาทำให้พวกเราแตกแยกจากกัน นี่คือบาปที่สุด ที่เราให้อภัยไม่ได้ ให้อภัยไม่ได้
ถึงบ้านเราเลย เนี่ยครับเคยอยู่กันอย่างสนามหลวงดีๆคลุกคลีกันได้ แล้วมันเกิดอะไรขึ้น
งานนี้คืองานไล่ผีจันไรออกจากประเทศครับผีชินวัตรครับไล่มันออก ไล่มันออก
มันทำได้ไง ดูนะครับ ไอ้ตรงนี้เป็นลิเกสองฉาก ฉากหลังบอกว่าเป็นรัฐบาลประชาธิปไตยมาจากการเลือกตั้งฉากหน้ามีวาทกรรมเที่ยวด่าอำมาตย์ทหารจ้องจะล้มรัฐบาลนู่นนี่ มันพูดกันอย่างนี้กูมาถูกข้างหน้านี่เหี้ยหมด แล้วเราก็ดูเห็นแค่นี้นี่ครับไอ้หมอคนนี้
ไอ้เหวงไอ้เหวง
ใครแก้ว ไอ้เหวง
ไอ้นี่เหวงมากมัน
มันบอกว่า
ไอ้เหวงเพิ่งพูดเมื่อวานนี้ มันบอกว่าประชาชนต้องเลือกระหว่างนกหวีดกับรถไฟความเร็วสูงแม่งเหวงชิบหายเลยไอ้ตัวนี้ มันไม่รู้เรื่องเลย มันเกี่ยวอะไร รถไฟความเร็วสูงคือการเอาสินค้ามาหลอกมาลวงให้หลง เห็นเราเป็นคนไม่มีความคิด แต่นกหวีดนี่นะเว้ยเหวงเว้ย นกหวีดนี่นะคือนกหวีดที่จะปลุกประชาชนตื่นขึ้นมาแล้วมึงจะไม่มีที่อยู่รับรอง นี่อีกคน
อันนี้อีกคน เห็นนะครับใช้ฉากข้างหน้าพวกนี้ต้องการล้มรัฐบาลระบอบประชาธิปไตยจะฟื้นอมงอมาตย์มันใช้ฉากหน้า
เพราะประชาธิปัตย์ต้องการล้มรัฐบาลและระบอบประชาธิปไตย
นี่
นี่ ธิดาว่าอย่างนี้ นี่แหละครับ ประชาธิปไตย ภาพนี้ดูให้ดีนี่หรือประชาธิปไตย ดูในจอ นี่หรือ คือความเสมอภาคและการเคารพมนุษย์ภาพต่อไป นี่หรือ ดูดิครับดูในภาพ ดูในภาพ แล้วนี่อุบาทที่สุด นี่คือภาพแจกเงินพี่ให้พี่น้องที่ถูกน้ำท่วม ดูมุมซ้ายสุดของพี่น้องมันจับมือชาวบ้านให้ชูเงินเพื่อจะถ่ายรูป เจ้าหัวขาวพูดดังๆบอกยกสูงๆมันจับชาวบ้านชูเงินแล้วถ่ายรูปโฆษณาไปทั่วประเทศ มันเห็นเราเป็นขอทานที่จะโปรยทานภาพนี้อุบาทที่สุด แล้วนี่หรือ คือประชาธิปไตย สงบ สันติ อหิงสา ใช่หรือ พวกเชี่ยนี่เหรอที่จะนิรโทษให้ ไม่ใช่ไม่มีทาง นี่คือผีร้าย ผีร้ายที่ตระกูลชินวัตร สร้างขึ้นในบ้านในเมือง เผาบ้านเผาเมืองได้ นี่หรือที่จะขอนิรโทษกรรม มีแต่ประหารชีวิตพวกมึงเท่านั้น นี่ คุณยิ่งลักษณ์เอาขอโทษผมลืมตัวไป จริงๆต้องบอกว่าแหลมันบอกว่าอย่าไปเรียกคุณพูดไม่ถนัด นี่ครับ ขอพี่น้องอยู่ในความสงบโปรดเคารพกฎหมาย เดือดร้อนยังไงก็พูดกันแล้วยายคนไหนใส่เสื้อแดงไปอยู่เวทีแดง ยึดราชประสงค์ เผาเมืองใครครับ ต่อฮะ นี่รูปนี้อุบัติ มันเห็นประเทศไทยเป็นอาหาร นั่นสมชายตู้เย็น
มันตัดเค้ก
กำลังตัดเค้ก ทำเป็นประเทศไทยสีแดงด้วย แล้วตัดเค้กมากิน เขาคิดว่าบ้านเมืองเรา เป็นสมบัติที่ยกให้เขาแล้ว แพ้เลือกตั้งแล้วนอนอยู่กับบ้านหรือเลือกเขาแล้วก็อย่ามายุ่งกูแดกบ้านแดกเมืองได้ภาพนี้ เราไม่ได้ให้สัมปทานมัน ต่อครับ
เควอเตอร์
นี่คือการให้สัมปทาน ทั้งน้ำทั้งรถไฟ ไม่มีการสำรวจ ไม่มีการออกแบบ ทุกอย่างเหมาให้ต่างประเทศหมด ตั้งแต่คิดตั้งแต่สำรวจตั้งแต่ออกแบบตั้งแต่ก่อสร้างตั้งแต่เวนคืนที่ดินตั้งแต่ลากเส้นทางทั้งหมดนี้ยกให้เกาหลีให้จีนรถไฟก็เอาอีก นี่คือการขายสัมปทานเอาประเทศเป็นสัมปทาน ยอมมันเหรอครับพี่น้อง
พี่น้องดูภาพนี้นะครับ
จบตรงนี้
เรากำลังเจอลิเกสี่ฉาก มันมีสองฉากข้างหลังนะครับเผด็จการรัฐสภาประชาธิปไตยจอมปลอมระบอบทักษิณอยู่หลังสุดมันมีม่านมีฉากบังเราแล้วมันก็เที่ยวเล่นอยู่หนึ่งฉากสองฉากสามฉากสี่ฉาก ลิเกสี่ฉาก เล่นพร้อมๆกันนะฮะ มันเคยลักหลับมันออกมาข้างหน้าเลยฉากหลังพอเราจะเอาเรื่องมันถอยมาไปอยู่ข้างหลังสุดบอกว่าเลิกกัน
ถอยแล้ว
นี่ครับไอ้เวนลิเกเนี่ยไอ้คนนี้บอกว่าสับขาหลอก กูไม่ได้เล่นฟุตบอลกับมึงนะ นี่เรื่องบ้านเรื่องเมืองนะครับ
นี่นิคมไวรัสพาณิชย์ประธานวุฒิสภา
ชื่อประธานยังเขียนผิด
ให้สัมภาษณ์กับหนังสือพิมพ์ว่าคราวนี้ไม่สับขาหลอก
คราวนี้ไม่
แสดงก่อนหน้านี้มึงสับชิบหายเลยมึงหลอกกูมาตลอดไอ้นิคม
เราเจอไอ้สี่ฉากนะครับมันหลอกอยู่แล้วหลอกอยู่เล่าอย่าเสียรู้มัน นะครับ
ต่อเลย
เนี่ยครับ มันเที่ยวเชื่อมเล่นสี่ฉากอยู่เรื่อยอย่าไปหลงลมมันอ่านมันให้ออกตัวเดียวกันทุกตัวเปลี่ยนครับ
จบ เอาละครับ ขอ5 นาที ผมจะอธิบายว่าการที่เรายืนขึ้นในวันนี้เป็นการยืนตามรัฐธรรมนูญ เป็นยืนตามหลักอารยประเทศ คนพวกนี้ ปฏิญาณตัวถวายสัตย์ต่อหน้าในหลวง ข้าพุทธเจ้าจะจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์จะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตเห็นประโยชน์ของประเทศและประชาชน ทั้งจะรักษาและปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยทุกประการ นี่ไม่ใช่พิธีกรรม นี่คือการให้สัตย์ปฏิญาณต่อพวกเรา ผ่านพระพักตร์ ผ่านหน้าพระพักตร์ เขาบอกเขาจะใช้อำนาจของเราด้วยความซื่อสัตย์ เขาจะรักษารัฐธรรมนูญ พี่น้อง การทรยศต่อความไว้วางใจของประชาชน ต้องพูดจากตรงนี้ คุณบอกว่า คุณจะเอาอำนาจจากพวกเราไปใช้โดยซื่อสัตย์ นี่ไม่ใช่การทุจริต รีด 30% นะครับ นี่คือการทรยศต่อประชาชนพี่น้องรู้ไหม คดีชินขอบ ที่ยึดทรัพย์ไป 46,000 กว่าล้านเนี่ยใช้อำนาจอะไรบ้าง ใช้อำนาจสภา ออกพระราชกำหนดแปลงค่าสัมปทานเป็นภาษีสัมปทามิต ใช้อำนาจรัฐบาล เจรจากับพม่า เอาเงินพวกเราไปให้พม่ากู้ซื้อสินค้าชินแซทเทลไลท์ของทักษิณ เอาเงินพวกเราไปบุกเบิกตลาดให้ประเทศตัวเองใช้อำนาจระดับสูง ไปเจรจาการค้าที่ไหนกับต่างประเทศ เปิดตลาดให้ดาวเทียม IP Star ตลอดเวลา ใช้อำนาจแต่งตั้งขี้ข้าไปนั่งในโทรศัพท์นั่งการสื่อสารนั่งในกระทรวงคมนาคมแก้ไขสัญญา5 ครั้ง ประเทศเสียหายเป็นแสนกว่าล้านเขาใช้อำนาจระดับสูงทั้งสิ้น ใช้จนชินขอบมีมูลค่าสูง จาก 20,000 กว่าล้าน เมื่อปี 42 49 ขึ้นเป็น 70,000 กว่าล้าน เขาต้องการจะขายบัวที่อ้วนท้วน จากอำนาจรัฐที่เอาไปปรนเปรอโดยทุจริต เขาทำไง เขาแก้กฎหมาย ให้ขี้ข้าในสภาแก้กฎหมาย ให้ต่างชาติถือหุ้นเดิมที 25 ขยายขึ้นมาถึง 49 ทั้งหมดนี้เป็นการใช้อำนาจของเราทั้งสิ้น นี่คือการทรยศ ใช้อำนาจระดับสูงประเทศชาติเสียหายใช้ด้วยเจตนา เพื่อประโยชน์ของตนเอง นี่ไม่ใช่คนทุจริตนี่คือคนทรยศ รับได้ยังไงครับพี่น้องมันทรยศเรามาครั้งหนึ่งแล้ว ชัดเจน เราไม่มีโทษอะไรที่สะสมไป ไม่มีโทษอะไรที่สะสมไปสำหรับความชั่วนี้นอกจากยึดทรัพย์ยึดไปแล้วด้วยมันยังจะเอาคืนอีกพี่น้อง เพราะฉะนั้น ทักษิณได้รับความเป็นธรรมทุกประการแล้ว ปูไม่ต้องมาขอ ไม่ต้องมาบอกขอคืนความเป็นธรรมให้พี่ชายไม่ต้อง พี่ชายได้เรียบร้อยแล้ว เราต่างหากยังได้รับความเป็นธรรมไม่ครบทักษิณต้องกลับมาติดคุกกลับมาอีก มาคราวนี้ ข่าวขายชินขอบนะครับ ถ้าประเทศนี้ยังมีประชาธิปไตยทักษิณต้องลาออกไม่ใช่ยุบสภา มาคราวนี้เอาอีกทรยศอีก นี่คือการทรยศครั้งที่สอง เอาอำนาจของเรา ไปนิรโทษไปล้างผิดคอร์รัปชัน ของตัวเอง นี่คือการใช้อำนาจอธิปไตยของประชาชนโดยฉ้อฉลเพื่อประโยชน์ตนเองนี่คือการทรยศครั้งที่สอง เพราะฉะนั้น รัฐธรรมนูญเขียนไว้ชัดเจนครับ ปวงชนย่อมมีสิทธิ ที่จะต่อต้านโดยสงบ ซึ่งระบบที่แสวงหาอำนาจหรือใช้อำนาจโดยผิดวิถีทาง เราเลือกให้มันทำอย่างนี้เหรอครับ เราเลือกให้ไปดูแลบ้านเมือง ทำกฎหมายเป็นกฎหมาย ไม่ใช่ออกกฎหมายแล้วเอาตีนขยเย เพราะฉะนั้น เรากำลังถูกทรยศ ถ้าเราไม่สู้ จะเกิดอะไรขึ้น เรามีสิทธิ์ทุกอย่างกลับไปบ้านอธิบายทุกอย่าง กะอีแค่กฎหมายร่างนิรโทษเนี่ย เรื่องหนึ่ง แต่การทรยศซ้ำซาก ทรยศซ้ำซาก เป็นโจรที่อยู่ในหมู่บ้านนี้มานานแล้วพอเราตื่นขึ้น มันกระโดดไปหน้าบ้าน เรายังเอาม็อบควายๆมาขู่เราอีก ยอมได้ยังไงครับ เป็นไปไม่ได้ ดูสี่ภาพสุดท้าย
นี่ครับพี่น้องจันทคราช เหนือพานรัฐธรรมนูญ
เรากำลังถูก ความจันไรความหลงความโลภความโกรธความเกลียดเข้าครอบงำ
เต็มทีครับมันกำลังจะเป็นอย่างนี้ ถ้าปล่อยไว้นะครับ อนาคตดับ ดับ กดอีกทีครับครั้งสุดท้าย ต้องไล่มันออกไปครับ
เอาจันทรคราสออกไป เอาความสุขใสของประเทศนี้ขึ้นมา ทักษิณ ทักษิณ ยิ่งลักษณ์ ยิ่งลักษณ์ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์แก้วสรรและขวัญสวงนะคะนานๆทีจะเห็นอาจารย์ขึ้นมาพร้อมๆกัน
ครับ
นะคะฉันว่าทักษิณยิ่งลักษณ์น่ากลัวนะแก้วสรรขวัญสวงน่ากลัวกว่า
แข็งข้อรัฐบาล